ก่อนอื่นต้องกราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดสลักใดแห่งนี้นะครับกราบนมัสการพระอาจารย์มิตรและก็คณะสงฆ์ทุกรูป ท่าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านกำนันสารวัตรแพทย์ตลอดจนผู้มีเกียรตินะครับทุกท่านนางรำจิตอาสา แล้วก็อีกหลายท่านที่ไม่ได้เอ่ยนามนะครับไม่ว่าจะเป็นช่างภาพไทยบ้านพิธีกรสวยๆสองท่านนะครับแล้วก็ทีมแม่ครัวที่อยู่ข้างล่างที่เห็นตั้งแต่เช้านะครับวันนี้ผมว่าพวกเรามาด้วยความยินดีนะครับยินดีที่พี่เทพตุ้มเนี่ยจะได้มาเป็นเส้นชัยเส้นหนึ่งที่บ่งบอกในความสำเร็จในชีวิตนะครับแล้วก็วันนี้ มันจะเป็นการรวมคนมีเสน่ห์นะครับซึ่งผมก็พลอยดีใจไปด้วยนะครับพอมาแล้วก็มีเสน่ห์ไปด้วยนะครับต้องบอกทุกท่านที่มาเนี่ยมีเสน่ห์ด้วยกันก็มีสักครู่แต่เช้าเนี่ยเห็นภาพพลังงานจิตอาสา ที่มีความพร้อมเพรียงมีความตั้งใจเป็นงานที่ใช้ใจทำจริงๆนะครับแต่เดี๋ยวจะมีกิจกรรมข้อไม้ข้อมือที่จะ เป็นสิริมงคลกับพี่เทพด้วยกันพวกเราต้องนำเรียนทุกท่านอย่างนี้ครับ พี่เทพพี่ตุ้มเนี่ยเห็นมานานนะครับแล้วก็อย่างที่อาจารย์บอกว่าถ้าไปงานไหนเจอพี่เทพไม่มีรูปอยู่ในกล้องเนี่ยรู้สึกแปลกๆนะครับเอ๊ะวันนั้นเราได้ไปงานหรือเปล่านะครับพี่เทพก็จะเก็บภาพความทรงจำดีๆของพวกเราเป็นภาพรวมที่เราดูแล้วเนี่ยมันใช่เป็นหนึ่ง chapter หนึ่งความทรงจำนะครับอย่างที่เสื้อด้านหลังของน้องใส่อยู่เนี่ยก็หนึ่ง chapter หนึ่งความทรงจำจริงๆครับ พี่เทพนะครับต้องนำเรียนท่านครับว่าไม่ได้แค่ทำงานโรงพยาบาลอย่างเดียวทำงานจิตอาสางานที่โรงพยาบาลเป็นงานในหน้าที่แต่งานจิตอาสาเป็นงานแห่งความรู้สึกนะครับที่มีต่อ สังคมมีต่อพวกเรา วันนี้เป็นการจัดงานแบบง่ายๆสบายๆซึ่งผมดูแล้วก็ไม่มีสคริปต์ไม่มีพิธีกรไม่มีอะไรใดๆอย่างเชิญผมมาพูดเนี่ยก็ไม่ได้มีสคริปต์นะครับแล้วก็ผมเองตั้งใจจะมาสัก10 โมงว่าเดี๋ยวจะมาร่วมชมแล้วก็ร่วมถวายเพลงกับพี่เทพด้วย ทางหมอต่ายกับพี่ยาวโทรไปตามบอกว่านายกมาด่วนผมเลยต้องมาก่อนนะครับมาแล้วเอ๊ะบางคนบอกเจ๊จุกไปไหนนัดกัน10 โมงก็ไม่ได้นัด9 โมงนะครับก็เลยมาช้านิดนึงนะครับต้องนำเรียนท่าน พี่เทพนะครับต้องนำเรียนท่านอย่างนี้ครับว่าคนคนหนึ่งเนี่ยจะเดินทางถึงเส้นชัยในเกษียณชีวิตเนี่ยไม่ง่ายนะครับ ท่านนึกออกไหมครับเพื่อนเราพี่เราน้องเราคนเรารู้จักบางคนไม่อยู่ถึงเกษียณนะครับบางคนก็อาจจะเปลี่ยนเส้นทางชีวิตลาออกก่อนบางคนก็อยู่ไม่ถึง แต่วันนี้พี่เทพพี่ตุ้มเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดี เป็นแบบอย่างที่ดีที่เดินทางถึงเส้นชัย แล้วก็แบบอย่างที่ดีในการที่เป็นจิตอาสา เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับพวกเราในหลาย ๆ เรื่อง เพราะฉะนั้นพวกเรานะครับต้องดูพี่เทพพี่ตุ้มเป็นตัวอย่าง แล้วก็หยิบในสิ่งที่ดีๆมาใช้นะครับ สุดท้ายนี้ผมเองเนี่ยต้องขออนุญาตนะครับที่จะ ใช้สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ ใช้ศาลาแห่งนี้ในการที่จะขออำนวยอวยพรให้พี่เทพนะครับ ก็ขออาราธนานะครับ ร่วมกับทุกๆท่านนะครับ ที่นั่งอยู่ตรงนี้นะครับ ช่วยกันตั้งจิตตั้งใจนะครับ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่พี่เทพตลอดจนครอบครัวได้นับถือนะครับ ท่าน พ่อปู่ห้าพระองค์นะครับดวงวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้าโมตลอดจน พระพุทธคุณพระธรรมคุณจงดลบันดาลให้พี่เทพพี่ตุ้มเนี่ยจงมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรง เดินทางต่อไปไกลๆในเส้นทางใหม่ที่เปี่ยมไปด้วยความสุข พวกเราทุกคนเป็นกำลังใจให้นะครับ ครับ สุดท้ายนี้ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมือของท่านช่วยเอาออกและปรบมือดังๆพี่เทพพี่ตุ้มครับ โอเคนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ